ครับ วันนี้ผมผมเลี้ยงกิ้งก่าครับ
เจอที่ไหน
เจอที่ต้นหญ้า
ต้นไม้เหรอลูกมันเหรอ
ใช่
อืม
ตัวเล็กแค่จิ้งจกมาก
ตัวเล็กมากใช่ไหม
โอ้ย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 ขอบคุณครับ โอ้ยมันเกาะเจ็บมากเลย
ไม่เจ็บ เกาะเบา น้องเกาะเบามาก ตัวเล็กมาก
น้องเห็นน่ะ
<laughs>
แล้วน้องทำอะไรอยู่
แล้วล้างหน้ายังไม่สะอาดอ่ะเมื่อกี้ ที่รอยที่วาดหนวดอ่ะ
มันจะไม่หา
ไม่เห็นที่แก้มยังติดอยู่เต็มเลย เอาไปปล่อยที่เดิมไปแล้ว
ตั้งเบาๆครับ ผมขอจับนิดนึงนะ
อืม
ผมขอจับนิดนึงก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยวันนี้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 
กลัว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 มันกลัว น้องเขาเป็นอะไรถึงเขาไม่ชอบคน
เขาเป็นเขากลัวเลย ก็โดนทำร้ายเลยลูก ไปปล่อยที่เดิมไหมไปไป
แต่ ผมไม่ทำร้ายเขาอ่ะ
แต่เขาไม่รู้ไง
เฮ้ย
ไหนอะ น้อง น้องไหม
น้องตัวเล็กมาก
อืม
ทำไมถึง แม่มันไปไหนอ่ะน้องอ่ะ
ไม่ทราบเลย แม่มันไข่ไว้แล้วก็ทิ้งเลย น้องก็ต้องหากินเอง ใช่ไหม
น้องโตหรือยัง น้องโตไหม
ไม่โต
ผมขอจับหางมันนะ
เนี่ยเดี๋ยวหางขาด
เอา เอาทำไมถึงว่ามันไปทางนู้น หน้ามัน หน้าตัวมันเขินน่ะ
อืม จะหลับแล้ว
แม่
ครับ
แม่แม่ว่ามันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
แม่ไม่ทราบเลย ต้องเลี้ยงจนโตถึงจะรู้
น้อง น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผมได้ว่ามัน ผมรู้แล้วมันเป็นผู้หญิง
ใช่เหรอ
ใช่
ต้องรอโตดูโตโตอ่ะ
เอา
ดูดูน้องอ้าปาก ดูน้องอ้าปาก
น้องกินอะไร
น้องทำอะไร
น้องมันกินแมงแล้ว
ยัง
น้องเจอแมงเมื่อกี้
โอ้ย ใช่ไหม
ใช่
โอเคไปปล่อยน้องไป
อย่าเพิ่ง จับตาดูน้องที่มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จับ เฮ้ย
ทำไม
เขาทำอะไรอ่ะ
ไหน
ว่าหานี่
น้องจะอื้อใส่หรือเปล่า
ไม่
<laughs>
เออเออ
น้องจะอื้อใส่พี่เบลป่ะ
ไม่ใช่
เอาไปดูใกล้ๆสิ โอ้ยกระโดดมาที่แม่แล้ว ทำไมน้องกระโดดมาที่แม่แล้ววะ เอาน้องกลับไปเร็วเออกลับไปน้องไป อุ้ยกระโดดไปแล้ว ชอบไหม
ชอบมาก น้องเขา
อืม
ดูเหมือนแบบ
เราเลี้ยงไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าเราเราให้น้องก็ปล่อยหากินตามธรรมชาติดีกว่า เราไม่รู้ว่าเราจะต้องจับแมลงตัวเท่าไหนให้น้องเขากินไง เข้าใจไหมเพราะน้องก็ตัวเล็กถ้าตัวโตเราได้รู้ว่าเออจับอันนู้นจับอันนี้ให้แต่นี่น้องก็ตัวเล็กเกินไปเราไม่รู้จะจับอะไรให้กิน
จับแมลงวัน
อ้ายสกปรก แล้วก็จับยากด้วย ถ้ามีก็ตั๊กแตนตัวเล็กมากๆ พี่เบลมีความสามารถหาได้หรือเปล่า
มี
ทำยังไงถึงจับตั๊กแตนตัวเล็กได้อุ้ย น้องชอบแม่แน่เลย <laughs> น้องก็เลยชอบมาที่แม่ โอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว กระโดดไหมน้องกระโดดไหม ลองดูน้องกระโดดกัน กระโดดมาไหมน้อง น้องกระโดดน้องจะกระโดดแล้วน้องจะกระโดดแล้วมาน้องกระโดดมาเอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี
น้องทำอะไร
่
เด็กจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว